เรื่องย่อละครหนี้รักเกียรติยศ EP ที่ 21-24 ที่จะออกอากาศในทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีที่ช่อง 8 เวลา 18 นาฬิกาค่ะ หลังจากที่นิราออนรู้ข่าวว่าพี่ชายของเธอนั้นป่วยและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น นิราออนก็มาทำงานที่ไร่ทำให้ลูกน้องของกำนันเรืองที่มาซุ่มดักทำร้าย พร้อมกับการจัดการเมงที่เอกภพสั่งให้มาคอยเฝ้าดูแลนิราออนซึ่งในระหว่างที่นิราออนมาหาสรันที่โรงพยาบาลนั้น นิราออนก็พยายามโทรหาเมงแต่ไม่สามารถที่จะติดต่อได้จนกระทั่งนุ้ยได้มาพบเจอกับเหมงพร้อมกับโทรไปบอกเอกภพว่านิราออนกำลังตกอยู่ในอันตรายเอกภพที่รู้ก็ตกใจมาก ซึ่งว่านิราออนเมียของเขานั้นตกอยู่ในอันตรายก็รีบขับรถออกไปตามหานิราออนซึ่งในตอนนี้นิราออนได้ถูกลูกน้องของกำนันเรืองใช้ปืนข่มขู่แต่นิราออนจำได้ว่าลูกน้องของกำนันพร้อมกับหาทางหนีเอาตัวรอดแต่ลูกน้องของกำนันก็ตามไปทำร้ายแต่แล้วเอกภพก็เข้ามาช่วยได้ทันซึ่งกำนันเรืองแล้วก็มีนาที่รู้ว่าลูกน้องนั้นทำงานไม่สำเร็จมีนาก็มีการอาละวาดด่าทอด้วยความไม่พอใจเพราะกลัวว่าถ้าเอกภพรู้คงดูเธอไม่ดีแน่ๆแต่พ่อของเธอก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะว่าถ้าหากเขาโมโหขึ้นมาอาจจะมีการซัดทอดถึงเราก็ได้นะลูก หลังจากที่เอกภพพานิราออนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนั้นทำให้เอกภพได้รู้ว่าคนที่ดักทำร้ายนิราออนนั้นเป็นลูกน้องของกำนันเรืองยิ่งทำให้เอกภพนั้นสงสัยบางอย่างพร้อมกับเอาปืนที่เขาหยิบมาจากการที่ต่อสู้กับคนร้ายเพื่อต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างและเมื่อเขารู้ว่าจากการทำร้ายครั้งนี้เป็นคนของกำนันเรืองเขาจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกำนันเรืองแล้วก็มีนาถึงที่บ้านพร้อมกับบอกว่านิราออนเป็นคนทำร้าย และคนร้ายก็เป็นคนของกำนันแต่ว่ากำนันเรืองแล้วก็มีนาก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องและเอาตัวรอดจากข้อกล่าวหานี้ไปได้แต่เอกภพไม่ไว้ใจทำให้เอกภพนั้นยอมกลับบ้านไปเพราะมีแผนการที่คิดจะหาหลักฐานเรื่องการตายน้องชายของเขานั้นมาให้ได้ซึ่งมีนาเองก็แค้นใจมากที่นิราออนเป็นมารหัวใจของเธอและทำให้เอกภพนั้นไม่เหมือนเดิมจึงคิดที่จะเอาชีวิตของนิราออนอีกครั้งแต่กำนันเรืองกลับไม่เห็นด้วยเพราะเพิ่งจะเกิดเรื่องกับนิราออนและยิ่งเอกภพรู้เข้าก็อาจจะหมดรักในตัวของมีนาได้แต่มีนาไม่สนใจและพูดออกไปว่าตอนนี้ความรักมันไม่สำคัญแล้วค่ะตอนนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี กำนันเริ่มมองดูลูกสาวที่ในตอนนี้มีแต่ความอาฆาตแค้นที่มีต่อนิราออนถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกล้งกัน จึงพูดกับมีนาออกไปว่ามันเกินไปหรือเปล่าฆ่าคนตายมันเรื่องใหญ่นะ แต่มีนากลับไม่สนใจ แล้วก็บอกพ่อไปว่าถ้าไม่อยากให้นิราออนตาย ก็ทำให้นิราออนมาเป็นเมียของพ่อสิ เพื่อต้องการให้นิราออนนั้นออกไปจากชีวิตของเอกภพ ซึ่งต่อมาเนื้อบุญที่แอบได้ยินเอกภพพูดถึงเรื่องการตายของอามน้องชายของเขา เธอจึงพยายามถามหาเอกภพ เรื่องที่อามตายฟรีมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม จากฝีมือของกำนันเรืองใช่หรือไม่ ซึ่งเอกภพในตอนที่นิราออนถูกทำร้าย ซึ่งอาวุธที่ใช้นั้นคือปืนกระบอกเดียวกันที่กับการใช้ยิงอภิชาติน้องชายของเขา เขาได้บอกกับแม่ออกไปว่าจริงครับ พร้อมกับขอร้องเนื้อบุญว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับมีนา เพราะเขากำลังตามสืบหาหลักฐานเรื่องนี้อยู่ เนื้อบุญถึงกับอึ้งพูดไม่ออก เพราะว่ามีนานั้นเป็นผู้หญิงที่เธอนั้นอยากจะได้มาเป็นลูกสะใภ้ แต่ด้วยความที่ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ต้องยอมทำตามที่ลูกชายนั้นขอร้อง การที่นิราออนถูกทำร้าย เธอรู้ดีว่ามีนานั้นต้องอยู่เบื้องหลังและเป็นคนสั่งการให้ลูกน้องของกำนันเรืองพ่อของเธอนั้นมาทำร้าย ทำให้สรันที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และใครเป็นคนทำร้ายน้องของเขานั้น เขาก็หวังที่จะไปเอาเรื่องและก็เอาคืนกับคนที่มาทำร้ายน้องสาวของเขา แต่นิราออนก็รีบมาห้ามเอาไว้ เด็กพูดกับพี่สรันออกไปว่า พี่ออนไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วนะ พี่รันเข้าใจไหม สรันที่เห็นน้องร้องไห้ก็ยอมทำตามที่น้องสาวนั้นขอร้อง พร้อมกับดึงตัวของนิราออนเข้ามากอดเอาไว้ โดยที่นิราออนไม่รู้เลยว่าสรันไม่มีทางที่จะยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ และไม่ใช่แค่สรันที่ไม่ยอมปล่อย เรื่องนี้เอกภพเองก็เช่นกัน เพราะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาหลักฐานเอาผิดคนที่ฆ่าน้องชายของเขามาลงโทษให้ได้ เอกภพจึงใช้มีนาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะหาหลักฐานจากกำนันเรืองให้ได้ ด้วยการขอคืนดีกับมีนา เพื่อจะทำให้มีนานั้นได้ไว้ใจในตัวของเขา และถึงแม้ว่าเขานั้นจะต้องฝืนใจ และจะต้องทำให้นิราออนเสียใจก็ตาม สรันที่เห็นว่ามีนานั้นมาหาเอกภพถึงที่โรง เขาก็เรียบดักรอมีนาเพื่อที่จะทำให้มีนานั้นได้รู้ว่าการที่มีนามาทำร้ายน้องสาวของเขานั้น เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง สรันได้ใช้มือบีบใบหน้าของมีนาอย่างแรง พร้อมกับพูดกับมีนาออกไปว่า ผมเคยเตือนคุณแล้วนะ ว่าอย่ามายุ่งกับน้องสาวของผม แต่ว่านี่คุณยังส่งคนของพ่อของคุณไปทำร้ายยายออนอีก ในเมื่อไม่เชื่อกันก็ก้มหน้ายอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันแล้วกันสรันได้ลากตัวของมีนามาถึงที่กระท่อมที่ทั้งสองนั้นเคยพอดรักกัน พร้อมกับโยนตัวของมีนาลงไป แล้วจัดการขืนใจมีนาอย่างที่เคยทำยิ่งทำให้มีนานั้นแค้นใจสรันเป็นอย่างมาก และก็หวังที่จะจัดการสรันให้ออกไปจากชีวิตของเธอ ซึ่งทางด้านมีนาเองก็แค้นใจนิราออนเป็นอย่างมาก แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสรันพี่ชายของนิราออนต้องมาตายโดยที่ไม่รู้สาเหตุ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าการตายของสรันนั้นเป็นฝีมือของมีนาแต่ว่าหมอน้ำตาลที่เป็นเพื่อนของนิราออนที่แอบหลงรักสรันจับได้ว่ามีนานั้นมีความสัมพันธ์กับสรันเป็นอย่างไร แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสรัน จึงให้ข้อมูลนี้กับเอกภพ โดยเอกภพก็ขอร้องน้ำตาลว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับนิราออนนะ ว่าเขานั้นได้รู้เรื่องนี้แล้ว เพราะเขานั้นกำลังตามสืบเรื่องของน้องชาย และไม่อยากให้กำนันเรืองนั้นไหวตัวทัน และเขานั้นจะช่วยตามสืบเรื่องของสรันอีกแรง แล้วเรื่องเราจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามชมกันได้ในละครเรื่องนี้รักเกียรติยศค่ะ